สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ FC ของคุณครูแมวเหมียวทักทายตอนเช้าวันจันทร์ที่ 9 มิถุนายน 2568 นะคะ อากาศตอนนี้แดดแจ้งแว่งนะคะ เมื่อวานก็ฝนตก อู้ แฮงแฮงแบบถล่มทลายมาเลยนะคะ คือแบบฟ้าฮั่วเลยนะคะ บัดหาจักสักพักหนึ่งก็หยุดแดดแสงแวงคือเก่านะคะ อันนี้ก็ยังชุ่มฉ่ำ ต้นไม้ของคุณครูก็ตัดกำลังปลงกิ่งปลงยอดเนาะค่ะเนาะ โอ้ย สะออนผู้ใดไปหาเห็ดปวกหาปูหาปลาก็ให้หมานๆ สุคน มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเช้าแรกของการเริ่มต้นการทำงานนะคะ ก็ให้ทุกคนโชคดีมีชัยมีความสุขในการทำงานเด้อ เดินทางก็ให้ปลอดภัยนะคะ เฮ็ดจั่งใดกิจกรรมใดก็ขอให้รุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะ เห็นภาพประทับใจก็คือเห็นน้องฮักแพง เพิ่นไปที่เวทีของซานเหล้า ซานเหล้า การเปิดตัวของนิวเจนติ๋ม มาหยอกเพิ่นเด้อค่ะ ของแม่พญา แม่ติ๋มนะคะ ก็ถือว่าเพิ่นให้กำลังใจซึ่งกันและกันดีนะคะ ทดแทนบุญแทนคุณที่เคยอยู่นำกัน ที่เพิ่นสอนฮ้องสอนลำเนาะค่ะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีงาม เป็นภาพแห่งความประทับใจ คนเฮาต้องหยังก็บ่ลืมบุญลืมคุณคนนะคะ เฮาจั่งสิได้ดิบได้ดีนะคะ อันนี้คุณครูเว้าเสมอๆ รวมทั้งน้องมานะ มื้อวานนี่ก็ไปหยังก็ มื้อคืนนี่ก็ให้กำลังใจทางหมอลำคือกันที่เพิ่นปิดวงเนาะค่ะ ก็ถือว่าสุดยอดคือกัน ไปให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพราะว่าอีกจักหน่อยเพิ่นก็สิปิดวงคือกัน ก็สิได้มาให้กำลังใจคือกันเนาะ เอา อันวงหยังที่มานะเพิ่นไปมื้อคืนนี่วงหยังก่อ ใจเกินร้อยบ่
สวัสดีครับ ใจเกินร้อย
เออ ใจเกินร้อย เขาปิดวง ปิดวงนะ เพิ่นก็ไปให้กำลังใจกัน ก็เลยเว้าถึงน้องฮักแพง ที่เพิ่นไปให้กำลังใจแม่ติ๋มที่เพิ่นขึ้น
ซานเหล้า
เออ ซานเหล้า บันเทิงศิลป์เนาะ
บันเทิงศิลป์
เออ ก็เลยบอกว่า เออ เพิ่นฮู้จักความนะคะ ฮู้จักความ บ่ลืมบุญลืมคุณของเพิ่นว่าทุกอย่างก็ล้วนมีที่มา ได้ดิบได้ดีคู่มื้อนี้ อย่างน้อยก็ผู้ที่จุดประกายวิชาความรู้
เคยดูแลมาก่อนเนาะ กันมาก่อน เคยสอน เคยนั่นเคยนี่กันเนาะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นภาพดีงามแห่งความประทับใจ
บอสโจก็ไปได้ เพราะว่าบอสโจก็ไปยาว ไป ยาวเพชรบ้านแพง วงไหน นี่ละให้กำลังใจอันใจเกินร้อยนะ
ค่ะ ค่ะ
เออ ไปกระเช้าก็ยังไปแสดงความยินดีกับการปิดวงของเพิ่นเนาะ
ปิดฤดูกาล
ปิดฤดูกาล
ค่ะ ถือว่ารอบปีที่ผ่านมาประสบความสำเร็จแบบใดนะคะ
เขาเจ้าเลื่อนเข้ามาเด้ เพราะว่า
มันฝนตกเนาะ
บ่ แม่นบ่ บ่แม่นอันงานเขาเจ้ายกเลิกคือกัน
อ๋อ
ส่วนงานยกเลิกก็เลยเลื่อนให้มันปิดไวขึ้น เพื่อจะได้แยกๆกันไป จักสิอยู่ถ่ายให้หยังระวังสั่นเนาะ
แม่นแม่นแม่น มัน โอ้ย ฝนมันก็ตกแล้วบางทีเนาะ แม่น ทางเจ้าภาพเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้
ช่วงเดือนมิถุนายนนี่งานก็บ่ค่อยมี เพิ่นก็เลยแบบถือโอกาสปิดฤดูกาลไปเลย
จ้ะ เห็นมานะเพิ่นก็ไปเย้ยวเย้ยวอยู่ <laughs>
เย้ยว อยู่ใกล้เนี่ย เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านแพงนี่แหละ
จ้ะ
บ้านแพง
ให้กำลังใจเนาะ ก็เลยบอกว่าบางทีเราเห็นภาพแห่งความประทับใจ เฮาก็อยากมาเว้าถึงว่ามันเป็นสิ่งดีงาม
สิ่งที่ดี
ว่าบางอย่างเฮ็ดแล้วมันดีมันงามก็เอามาเว้าถึงแหน่จักหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจทั้งผู้ปฏิบัติ แล้วก็ผู้ได้รับการ ได้รับสิ่งนั้นนำ
แม่นๆ
โดยเฉพาะของฮักแพงไปหาแม่ติ๋มนี่ โอ้ยเนาะ เพิ่นแบบว่าง่ายว่าเพิ่นเปลี่ยนวงใหม่สินะคะ ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่อบอุ่นนะ หลายๆ คนได้ไปให้กำลังใจเพิ่น
ของซานเหล้าเนาะ
ค่ะ ก็ให้แม่ติ๋มดังๆ ปังๆ
ก็ไปเจอละน้อย ไปเจอเอกอภิวัฒน์อยู่หั่นล่ะ
เนาะ ก็ให้ดังๆ ปังๆ คือเก่านะคะ เอา มื้อนี้ฟังเพลงม่วนๆ ท้ายคลิปกันแล้วกัน เดี๋ยวครูฟ้าวไปทำงานค่ะ มุกโยลงอยู่บ้านเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลืมอะไรลืมได้ อย่าลืมผู้มีพระคุณ ลืมคนที่เคยเกื้อหนุน แม่พ่อท่านเลี้ยงดูมา การร่ำการเรียน อย่าลืมตำรับตำรา ลืมครูผู้สอนวิชา นั่นนาเขาว่าไม่ดี เมื่อก่อนทุกข์ยาก ชีวิตลำบากเพียงใด มีคนคอยหยิบยื่นให้ ต่อในชะตาชีวิต ยามที่หิวโหย น้อยนิดก็คิดว่าดี เมื่อยามกินอิ่มกินที อย่าลืมคนหลังยังคอย ยิ่งสูงยิ่งหนาว ยิ่งขาวก็ยิ่งกลัวดำ อย่าเพลินหลงเดินถลำ เพลี่ยงพล้ำช้ำใจไม่น้อย ขึ้นก็อย่าลง ยามลงให้ลงตามรอย อย่าด่วนคิดโดดหอคอย ใช้จิตพิจารณา สิ่งที่เราเห็น อย่าคิดว่าเป็นเรื่องฟลุก บุญวาสนาพันผูก ทุกอย่างล้วนมีที่มา กตัญญูรู้คุณ ตอบแทนเมื่อมีเวลา อย่าผลัดพรุ่งนี้วันหน้า เวลาไม่เคยรอใคร ยิ่งสูงยิ่งหนาว ยิ่งขาวก็ยิ่งกลัวดำ อย่าเพลินหลงเดินถลำ เพลี่ยงพล้ำช้ำใจไม่น้อย ขึ้นก็อย่าลง ยามลงให้ลงตามรอย อย่าด่วนคิดโดดหอคอย ใช้จิตพิจารณา สิ่งที่เราเห็น อย่าคิดว่าเป็นเรื่องฟลุก บุญวาสนาพันผูก ทุกอย่างล้วนมีที่มา กตัญญูรู้คุณ ตอบแทนเมื่อมีเวลา อย่าผลัดพรุ่งนี้วันหน้า เวลาไม่เคยรอใคร